ค่ะมาเจอกันนะคะ part สองของเรานะคะ เราจะมาแนะนำนะคะการใช้ GS Spa ในโหมดของการลบริ้วรอยร่องลึกนะคะ โดยเปลี่ยนหัวเป็นหัว spot แบบนี้นะคะ อุปกรณ์ก็จะมีเครื่องสปานะคะ GS Spa โดยใช้หัว spot เล็กนะคะ แล้วก็มีตัวเจลค่ะ ที่เป็นตัว True Face Line Corrector นะคะสำหรับเติมเต็มค่ะ แล้วก็จะมีตัว Moisture Mist นะคะสำหรับเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ลงตัว True Face Line ที่เป็นตัวครีมนะคะ ลงที่บริเวณใต้ตานะคะ แล้วก็ร่องแก้มของเรานะคะ อาจจะใช้มือเกลี่ยก็ได้นะคะ หรือบีบตัวเจลลงไปที่ใต้ตาแล้วก็ร่องแก้มเราก็ได้นะคะ ปริมาณที่ใช้ขึ้นอยู่กับปัญหานะคะ ถ้าเกิดเรามีปัญหาเยอะมากอาจจะใช้ประมาณเท่าเม็ดข้าวโพดก็ได้นะคะ โอเค ตอนนี้ลงเจลเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาใช้เครื่องตัว GS Spa นะคะ ในการทำให้ริ้วรอยร่องลึกหายไปก่อนอื่นค่ะ มือก็ต้องเปียกนะคะ ใช้ Moisture Mist ฉีดลงไป แล้วก็จับสปาค่ะ นะคะ มือต้องเปียกนะคะ กดไปที่เบอร์สามค่ะ โอเคค่ะ เริ่มได้เลยนะคะสำหรับสาวๆท่านใดนะคะ ที่มีบริเวณมีตีนกาบริเวณใต้ตานะคะ ดูวิธีการทำนะคะ ก็แค่นวดวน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 ไปใต้ตานะคะ เป็นแบบขดลวดค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่วนๆไปสัก สองสาม รอบแล้วนะคะ เราก็จะรูดขึ้นและรูดลงเป็นรูปของครึ่งวงกลมใต้ตาตามนี้เลยนะคะ มืออีกข้างนะคะ ก็จะใช้มืออีกข้างเนี่ยดึงนะคะ ดึงไม่ต้องแรงนะคะ แค่ดึงให้มันบริเวณพื้นที่ที่เราทำอะค่ะ ตึงขึ้นแค่นั้นเองนะคะ วนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ วนสลับกับการรูดขึ้นและรูดลงไม่ต้องใช้แรงมากนะคะ จนเวลาหมดนะคะ ในเวลา ห้า นาทีค่ะ มาดูวิธีทำนะคะ make sure ว่าตัวเองทำถูกนะคะ โอเค มาดูบริเวณร่องแก้มนะคะ ว่าทำยังไง ใช้มืออีกข้างค่ะ ดึงให้ร่องแก้มตึงขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้ตัวหัวสปาค่ะ ลูบขึ้นและลูบลงบริเวณร่องแก้มแบบนี้นะคะ สลับกับการทำม้วนเป็นขดลวดเล็กๆนะคะ ลบบริเวณร่องแก้มที่เรามีปัญหานะคะ วนสลับกับการรูดขึ้นและรูดลงนะคะ โดยไม่ต้องใช้แรงนะคะ การทำ ห้า นาทีนี้นะคะ ใต้ตากับร่องแก้มอาจจะทำร่วมกันเลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าท่านใดมีบริ- เอ่อ มีปัญหามากนะคะ อาจจะแบ่งทำใต้ตา ห้า นาที แล้วก็ร่องแก้ม ห้า นาทีได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรากลับมาดูผลลัพธ์นะคะว่าทำแล้วแตกต่างยังไงนะคะ
You're a sky, you're a sky full of stars, such a heavenly being. You're such a heavenly being.